แต่แต้มที่สองแล้วนี่ค่อยๆค่อยๆให้มันตัว ค่อยๆให้มันตัวตัว ตายเฮ้ยบักไงเลยฝุ่นบาดนี่ มันสั่น มันขาสั่น จะสั่นขา ถึงมาเดี๋ยวมันก็ออกมา บ่ไปเบิ่งเบ็ดแม่เบิ่งป่าเพิ่นแม่ลูก ค่อยดึงออกมา
มือมือมันสิลวก
มือมันสิลวกลวกกล้องกล้องน้องเลยเบ็ดบาดนี่ <laughs> มันบ่ลวกดอก <laughs> ดึงมา แม่ป่ามันคือเขาบุงคักแต่ไส้ มันเขาไหม้คักแต่เอาออกได้บ่ล่ะบาดนี้ เอาเฮ็ดจังไดเอาบาดนี้เอา <laughs> ขาสั่น ก็เข้ามา ก็เขาคอยดึงมาเดี๋ยวก็ปลดออกมาดอกพูดน่ะ ก็เข้ามาได้บ่ ฮะ ก็เขาได้บ่ ก็ได้บ่ <laughs> เอาอีจังได๋จังสิได้บาดนี้ หืม เอาเบิ่งดู เซียนเวียเอาเบิ่งกันน่ะบาดนี้เอา เอาดีๆมันออกมาได้บ่น่ะมันออกมาได้บ่ เฮ็ดจังได๋มันจังสิออกมา
ลงน่ะ
บ่ได้เอาลงบ่ได้น้ำท่วมหัวเนาะ บักไงเด้นี่ คอยดึงเอา คอย แห้ง
สวิงอ่ะ
เออเอารวดค่อยๆเอาจับเอาก็ได้ ดีๆเอาดีๆค่อยๆค่อยๆเจ้าดึงเลี้ยวปานนั้นปล่อยมันเล่นไปก่อน เอาใส่เอาขึ้นทางไหน ค่อยๆ สูบ่สูบ่โอ้บักไงเลย เฮ้เฮ้เห็นแล้วบักไงเลยพุ่นเดี๋ยวจะฟ้ามันเล่นก่อน เอามาพี่เอามาพี่มองลงพี่ ค่อยๆ ค่อยๆมา ค่อยมาค่อยมา ลงไปจับเอา มาเอามีมาพอจับไปให้ เดี๋ยวจะฟ้าวกำลังเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าจับเอาปลา เดี๋ยวมันเมียก่อนมันเมียก่อน กู้ขาเกงขึ้นดีๆขาสั้นอีกแล้ว
ขาสั้นอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวบัดนี้ จับ จับเลยจับเอาหางมันกำหางมันลูกกำหาง กำหาง โอเคกำดีๆ กำดีๆ กำดีๆ ขึ้นมาบัดนี้ขึ้นมา ไป ขึ้นไป ปุ่นใส่กระคุใส่กระคุ
ตะกร้อก็ได้คือเก่า
มีแต่กอก็ได้คือเก่าละใส่กระคุเร็ว ขาสั้นมาสั่นว่ากำดีๆ เอาลง หันละ เอาถือไว้ ปลดได้ปะ โอ้ บักปลาได้ลูกมันตัวนี้บ่ได้ตัวใหญ่ตัวนี้ใส่